สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาคัดและอ่านคำว่า กะทิค่ะ กะทิ กออะกะ ทออิทิ กะทิค่ะ เรามาเริ่มคัดกันเลยนะคะ เขียนตามรอยของคุณครูก่อนนะคะ กอ อะ กระ ทอ อิ ทิ กะทิ กอ อะกะ ทอ อิ ทิ กะทิ กอ อะ กะ ทอ อิ ทิ กะทิ กอ อะ กะ ทอ อิ ทิ กะทิ ต่อไปคำว่า มะลิ มอ อะ มะ ลอ อิ ลิ มะลิ มอ อะ มะ ลอ อิ ลิ มะลิ มอ อะ มะ ลอ อิ ลิ มะลิ มออะมะ ลอ อิลิ มะลิ ต่อไปคำว่าบิดา บอ อิ บิ ดอ อา ดา บอ อิ บิ ดอ อา ดา บิดา บอ อิ บิ ดอ อา ดา บิดา บอ อิ บิ ดอ อา ดา บิดา เรียบร้อยแล้วค่ะ กะทิ มะลิ และบิดาค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่นะคะลูก